ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ซีรีส์สืบสวนสอบสวนกำลังภายในย้อนยุคเรื่อง การผจญภัยของจั่นเจา หรือ zhanzhao Adventures ของหยางหยางพระเอกขวัญใจยายเองค่ะ ส่วนนางเอกก็คือจางรั่วหนาน และพระรองคือฟางอี้หลุนค่ะ บอกเล่าเรื่องราวการสืบคดีของแมวหลวงจันเจ้า องครักษ์แห่งศาลไคฟง ที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน เกี่ยวพันกับผู้มีอำนาจสุดอันตราย จนถูกไล่ล่าได้รับบาดเจ็บ เพราะว่าเขามีหลักฐานบางส่วนอยู่ในมือนั่นเอง ระหว่างนั้นเขาก็ได้พบกับคุณหนูฮัวหลิงหลงที่หนีออกจากบ้าน เพราะว่าโดนบังคับให้แต่งงานแบบคลุมถุงชนค่ะ และไปวี่ถังจอมยุทธชุดขาวสุดเท่ ทั้งสามคนที่มีจุดยืนในการขจัดคนพาลอภิบาลคนดีผดุงคุณธรรมเหมือนกัน จึงร่วมมือกันไขคดีได้สำเร็จในท้ายที่สุดค่ะ ใครรอพบกับหยางหยางเหมือนยาย ปักหมุดไว้เลยที่ยูคุนะคะจำนวน 40 ตอนจบค่ะ สุดท้าย ยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย